สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาตกกระพงช่วงประมาณสัก 10 โมงกว่าจะ 11 โมงแดดจ้าเลย ผิวน้ำกับลมแรงๆเนี่ย มันไม่ค่อยกัดผิวน้ำตอนนี้เราเริ่มเอาเหยื่อดำลงไปละ ตอนนี้เราใช้ Spridy ครับ ตัวนี้ 13 กรัมสำหรับงานบ่อนะครับ งานบ่อขนาดเหยื่อเนี่ยอยู่ที่ 4 เซนนะครับ ใบหลิวสแตนเลสเบ็ด เป็นเบอร์ 4 นะครับ เป็นเบอร์ 4 นะครับ แล้วก็ความแข็งเนี่ย 3x 3x เนี่ยผม test กระพง 4-5 ตัวนี่สบายสบาย ไซส์ประมาณนี้ไซส์ประมาณโลครึ่งถึง 3 กิโล ยังเอาอยู่นะครับ ยังเอาอยู่ครับแต่ถ้านะอยากได้แข็งๆก็ไปเปลี่ยนเองนะ 4x เนี่ยเอาเป็นเปลี่ยนเป็น 4x เลยแข็งๆเลย แต่ว่ามันจะสับยากหน่อยอยู่ที่คันตอนนี้ผมใช้คัน ประมาณ 10 20ตัวนี้ใช้ประมาณ 10 20 ในการงัดกระพงสายช็อคผมใช้ 60 ครับ ลองดูจังหวะกระพงก็คือ ตีลงไปตีลงไปนะครับ ปล่อยตกเผลอๆนี่ชาร์จเลย เพราะว่า Spridy เนี่ยจังหวะ ข้อดีของ Spridy คือจังหวะตกเนี่ย มันมี action ครับไปหลิวมันเจอแสงแดดเนี่ยมันจะวิบวับวิบวับเหมือนลูกปลาครับเหมือนลูกปลาปลากระพงมาชัดได้เลยปลาหลายๆประเภทที่เรามาตกอ่ะจังหวะตกเนี่ยข้อดีของ Spridy คือจังหวะตกเลยครับลองดูครับเผลอๆจังหวะตกปั๊บมันกัดเลยนะครับ นั่นครับตกอย่างเดียวนะครับเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้หลุดครับ หลุดครับหมายแรกหลุดครับ เนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำครับ จังหวะตกครับ ดูครับถ้าไม่กัดแล้วก็เจอขึ้นมา แล้วก็ปล่อยตกโรยปลาชัดทันทีครับ ใช้วิธีเจอก่อนกัดแล้วนะครับ ใช้วิธีเจออย่างเดียว เจอปล่อยตกเจอปล่อยตก เจอ เจอ เจอปล่อยตก กระโปรงไซส์ประมาณนี้ครับ ใช้เหยื่อค่อนข้างแรงนะครับกระโปรง สาม กัดแล้ว เอาแล้ว วิ่งแล้วครับ โอ้โหหลุดอีกแล้ว ยังไม่ทันได้สับเลยครับ กะจะให้ปล่อยวิ่งครับ <laughs> ปล่อยวิ่งครับเล่นนานๆหน่อยครับ จังหวะประมาณนี้ครับกระพงครับ ประมาณนี้ กัดอีกแล้วหูซ้ำ โอ้โหตามมาซ้ำครับกัดไม่โดนเหยื่อตามมาซ้ำครับ กัดอีกแล้วโอ้โหตัวนี้กัด จังหวะประมาณนี้ครับกระพงครับ ง่ายๆกัด กัดเดียว โอ้โหโดดสวยครับตัวนี้ โดดดีครับ โดดอีกแล้ว แรงดีครับแรงดี แรงดีมากไปแล้วไปแล้วตัวนี้ไซส์มันเนี่ย2 กว่าครับ ใหญ่เลยทีเดียวครับ วิ่งออกอีกแล้วโดดอีกแล้ว ตัวนี้น่าจะประมาณ2 โล ใช้ประมาณ2 กิโลนะครับ ผมพยายามกัดแล้ววัดไวๆหน่อยเพราะว่าผมไม่อยากให้มันลงคอ ไม่อยากเข้าคอนะครับเนี่ยเกินนิดเดียวผมจะวัดไวหน่อยนะครับหลุดละ โอเคกับ Spridy ครับ กัดเป็นว่าเล่นเลยครับ ตีไม้สองไม้ก็กัดแล้วครับเนี่ย ไซส์2 กิโลครับสีเขียว ครับ สีเขียวครับ งานยังเหมือนเดิมครับตัวเบ็ดเหมือนเดิม กระพงมันแรงนะครับลงแรงมากนะครับ แล้วก็เรื่องสีเรื่องอะไรไม่มีถลอกครับดูครับอันนี้มันลงไปทั้งคอเนี่ยเราได้เนี่ยลงไปทั้งคอเนี่ยโดนกัดหลายทีเยอะหลายตัวแล้วแต่ว่ามันหลุด นะครับ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนสีเหยื่อ สีเหยื่อก็มีผลครับตอนนี้น้ำมันออกเขียวๆเราลงไปปั๊บเนี่ย สีเหยื่อน่าจะมีผลเพราะว่าตะกี้ น้องแนนตีสีส้ม ลงกินแต่สีเนี้ย3 ไม้กัด3 ไม้กัดนะครับ บางทีเดี๋ยวผมจะลองสีลูกปลาเนี่ยสีปลาสร้อย นะครับสีปลาสร้อยลองดู ว่าจะมันมีผลต่อการกัดของปลาไหมนะครับเนี่ยสีเขียวเนี่ย ประมาณ3 ไม้ถึงจะกัดทีนึง นะครับ3 ไม้ถึงจะกัดทีนึงอะไรประมาณนั้นครับ จะลองใช้สีนี้ดูอีกทีนะครับ บางทีเราใช้กับสีน้ำนะถามว่าสีไหนกัดดีมันก็ต้องดูสภาพหลายๆอย่างนะครับสภาพอากาศสภาพของน้ำปลากัดสีอะไร นะครับ ทางที่ดีก็แนะนำมีไว้สัก2ตัว ครับมีไว้สัก2ตัว2สีที่แตกต่างกันเอาไว้ลองดูครับสีไหนกัดดีไม่ดี โอเคตัวนี้ตัวแพ็กเกจใหม่ครับ นี่ผมได้ไป1ตัวละ กัดหลายทีต่อช็อคใหม่อย่างเดียวครับแต่ดีหน่อยเราใช้60เพราะว่า ปลาบ่อนี้ยังไม่ใช่เป็นปลาระแวงนะครับบอกเลยว่าเป็นปลาซิงแต่เราที่มา test เนี่ยเพราะว่า ช่วงนี้ช่วงโควิดครับก็บอกตรงๆแล้วก็ทางบ่อเขาเปิดให้นักตกปลาตกปลาออกอย่างเดียวได้แล้วออกได้ออกอย่างเดียวเลยครับ ปลาได้แล้วออกอย่างเดียว แล้วก็ถือโอกาสมา test เหยื่อแล้วก็ยกปลาออกเลยครับเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ที่ได้แล้วปล่อยนอกจากมันหลุดเอาเองนะครับหลุดเองนะครับ หลุดเอง เราก็ต้องใช้สายใหญ่นิดนึงเพื่อหนึ่งเลยถ้าขาดเราก็ save ปลาของทางน้าด้วยเขาด้วยนะครับปลามันจะได้ไม่ตายนะครับเราก็ไม่อยากให้มันขาดนะครับ ครับ ตรงนี้ต้องมาช่วยกันครับ พอดีมีนาเท่ครับ เขาส่งข่าวว่าเนี่ยปลากัดแล้วเขาต้องการระบายปลาออก นะครับตอนนี้ปลามันเลยไซส์ที่เขาจะขายแล้วครับ เลยไซส์ที่เขาจะขายแล้วเขาเปิดตกกันตอนนี้บริเวณแถวแปดริ้วนะบ่อแบบนี้เยอะนะที่สนใจที่จะเข้ามาตกปลาเพื่อจะไปทาน ก็สามารถมาตกออกไม่มีค่าคันเลยนะครับ อยู่ประมาณสัก 5-6 คนนะเขากำลังตกปลาอย่างมันเลยครับ น่าจะได้เกิน50ตัวแล้วล่ะหลายคนมีหลายบ่อมากครับมาเข้ามาแถวเนี้ยลองถามดูตามบ่อตามอะไรครับ มีเยอะมากเดี๋ยวนี้เพราะว่าปลาเขาขายไม่ได้โอเคเราจะมาลองเทสสีนี้ดู ครับ สีปลาสร้อยครับพวกเราเรียกสีปลาสร้อยนะครับสีสวยลองดูครับลองดูว่าตกไปมันกัดเลยหรือเปล่า กัดเลย <laughs> กัดเลยโอ้โหกัดเลยจริง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับไซส์ปลาจานครับ เยอะปลาพยายามใส่ให้ตึงครับใส่กับตัวปลาให้ตึงไว้ครับลดคันก็ต้องลดให้ตามจังหวะนะครับมันจะได้ไม่หลุดครับ ปล่อยให้มันวิ่งครับผมไม่เยอะเอาตายนะครับ เยอะไม่ตายครับเล่นนิดนึงครับ <laughs> ชอบ action มันโดดครับกระพง เยอะไม่เยอะเอาตายนะครับ โอเคหมดแรงค่อยขึ้นครับ โอ้โห โอ้ไซส์กำลังดีครับตัวนี้สวยตัวนี้สวยโลกว่าน่าจะโล5น่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่สีลูกปลาครับ สีลูกปลา เป็นสีที่เขาให้อาหารนะครับกับงานกระพงผมมาลองหลายบ่อเคี้ยวๆบ่อที่ปลายน้อยๆสีนี้กัดดีสำหรับงานกระพงนะ สีนี้กัดดีเป็นสีหนึ่งที่กัดดี นะครับแต่เราก็ต้องมีไว้หลายๆสีนะเพื่อลอง ครับเห็นชัดเจนนะช่างกล้องนะครับเห็นชัดเจนมากว่าสีเหยื่อมีผลเราต้องดูสภาพน้ำนี่นิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมจะขอถ่ายรูปนะครับหนึ่งรูปขอบคุณครับ โอเคครับ อันนี้ เราได้ไปแล้วหนึ่งตัวจากเมื่อกี้ครับ ครับงานสีนะครับ สายขวานี่ลงคอนะ สายช็อคนี่ไปหมดแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวลองดูครับ หลุดครับหลุด หลุดครับ ตีปล่อยตก ก่อนนะครับจังหวะแรกปล่อยตกถ้าไม่ช่วยปล่อยตกลากผมค่อยๆลากขึ้นมาปื๊ดมากัดอีกทีปึ๊กครับ ปล่อยตกก่อนครับ ไม่กัดครับ ลากอย่างนี้นะครับปึ๊บ กัดแล้วครับนะครับ ลากช้าๆครับ action ปลา นี่ก็ไซส์สวยครับ โอ้โห โดด จังหวะโดดนี่สุดๆครับกระพงนะครับโดดสุดๆครับ ไปแล้ววิ่งแล้วกดไปแล้ว ไซส์นี้ก็สวยเหมือนกันครับ เกือบ2เหมือนกันตัวนี้ แรงนะกระพงเนี่ย ปลาบอกนี่แรงนะ โอ้ย กดดูครับ จะหลุดจะหลุดจะหลุด ไซส์โลกว่าครับ ไซส์โลกว่า ครับน้ำประมาณนี้น้ำประมาณนี้เขียวๆสีนี้กัดดีกว่านะ สีนี้กัดดีกว่า นะครับกับจากสีเขียว สีลูกปลาด้วยมันเป็นสีลูกปลาเลียนแบบลูกปลา นะครับกระพงไซส์ประมาณโลปลายๆครับโลปลายๆตัวนี้กับ2โลแหละ โอเคฝากด้วยครับงาน Spridy ครับสำหรับงานปลากระพงเรามาเทกระพงนะแต่ว่าจะตี step เนี้ยตีได้พวกปลาหมอแล้วก็พวกปลากายอะไรประมาณนี้ step นี้ปลากระพงพวกเนี้ยปลาพวกนี้จะชอบมากเลยครับ13 กรัมงานบ่อครับฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ